นะครับ ซึ่งในการจัดทริป Jade ทุกครั้งทริปเราก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมากขึ้นนะครับเป็น snowball นั่นเองนะครับเหมือน snowball เหมือนลูกหิมะที่มันวิ่งลงมาจากภูเขาเนาะแล้วจะขยายใหญ่มากขึ้นนะครับเพราะว่าธุรกิจของเราก็จะเติบโตมากขึ้น นะฮะ ซึ่งนอกจากที่ผู้ที่ขึ้นตำแหน่ง Jade แล้วนะครับเราเห็นว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่ Jade อย่างเดียวเนาะมีผู้ประสบความสำเร็จในทุกๆตำแหน่งเลย ได้มาเข้าร่วมงานครั้งนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง Ruby นะครับตำแหน่ง Pearl ตำแหน่ง Emerald หรือแม้กระทั่งตำแหน่ง Diamond ก็มาร่วม นะครับเพราะว่า คนที่ขึ้นตำแหน่งระดับสูงแล้วเนี่ย ทุกคนก็รู้แล้วแต่เคยมาทริป Jade แล้ว ทั้งสิ้นนะครับที่ผ่านมาเนาะแต่ทำไมครั้งนี้เขาจะต้องมา เพราะเขามาเพื่อที่จะมาดูแลทีมงาน ใช่ไหมครับมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน นะฮะเช่นเดียวกันนะครับกับหลายๆท่านซึ่ง ได้มาทริป Jade ครั้งนี้ นะฮะ เมื่อท่านได้ความประทับใจแล้วนะครับทริป Jade ครั้งหน้าทำอย่างไร ที่นั่งในฮอลล์นี้ จะเป็น downline ของท่านให้มากที่สุดนั่นคือความสำเร็จนั่นเอง นี่คือความความคิดของคนที่จะประสบความสำเร็จนะครับจะทำยังไงให้ downline ของตนเองทีมงานของตนเองเนี่ยได้เข้าร่วมทริปแบบนี้ให้ได้มากที่สุด ไม่ใช่แค่ตัวเองได้มา เนี่ยไหมครับเพราะฉะนั้นผมขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่มาร่วมงานนี้แล้วก็ขอแสดงความเสียดายกับหลายคนที่ ไม่เข้าใจธุรกิจแล้วก็ไม่ตัดสินใจไปเข้าร่วม นะครับเพราะคิดว่าตัวเองได้เคยเข้าร่วมแล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะฉันคงไม่ต้องมาแล้วนะจริงๆแล้วการมาครั้งนี้เนี่ย ทุกครั้งสำคัญมากเลยนะครับก็คือทำยังไงจะต้องพาทีมงานตัวเองมาให้ได้มากที่สุดและคุณก็ต้องมาดูแลทีมงาน นะฮะอย่าปล่อยให้ทีมงานมา แล้วทีมงานก็ว้าเหวเนาะ downline ว้าเหวแล้ว upline ไปไหน ทำไม upline ไม่มาทำไมมีทำไมทีมอื่นมี upline มาด้วยทำไมทีมชั้น upline ถึงไม่มา upline หายไปไหนนี่คือความคิดของคนที่ไม่เข้าใจธุรกิจนึกออกไหมครับแล้วผู้นำที่ไม่เข้าใจก็จะไม่มาก็ปล่อยให้ downline มาบอกว่าตัวเอง down เขามาแล้วไม่ต้องมาแล้วแต่นี่คือสิ่งที่จะต้องปรับ วิธีคิดนั่นเองนะแต่ก็ไม่ใช่เรื่อง เสียหายอะไรนะครับเพราะสิ่งนี้คือเรียนรู้ไปด้วยแล้วก็พัฒนาไปด้วยแล้วก็สำเร็จไปพร้อมๆกัน นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมหวังว่าผู้นำที่มาร่วมงานในครั้งนี้ นะฮะทริป Jade ครั้งหน้าเนี่ยมาไหมครับ จะพา downline มาไหมครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นไหนในที่นี้ครับใครที่เคยมาทริป Jade แล้ว ตั้งในครั้งก่อนๆแล้วขอมือหน่อยครับ โอ้โหอ่ะปรบมือให้ผู้นำเราเห็นไหมครับ นี่คือผู้ที่เคยมาแล้วนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็พาทีมงานมา เยอะมากมายเลยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามาครบยังเห็น เห็นได้ข้อมูลว่ามี สมาชิกพี่น้องเราที่มาจากสปป.ลาวมาถึงเนี่ยครับ ยี่สิบกว่าท่านมาถึงยังครับ เอาถึงแล้วเอาปรบมือให้นะครับเดินทางมาจากสปป.ลาวนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในแกงเลยเนี่ยเป็นไงครับ <laughs> สมควรจะสำเร็จเลยครับ ไม่เลยนะครับแล้วความสำเร็จเนี่ยมันต้องไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้น ใช่ไหมครับความสำเร็จคือเป้าหมาย นะที่เราทุกคนจะต้องไปให้ถึงและใน Top Up ของเราเนี่ยไม่ใช่ไปคนเดียวต้องพาทุกคนในทีมไปด้วย นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีผู้นำที่พา ทีมงานมาจากทั่วทุกภาคเลยนะฮะก็ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและแน่นอนครับสำหรับทริป Jade นะฮะเราจะมีกิจกรรม ตลอดสองวันนะฮะจนถึงพรุ่งนี้ นะฮะจนตะวันลับขอบฟ้าเนี่ยพรุ่งนี้ นะฮะวันนั้นที่งานเราจะจัดรันยาวไปเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น ทุกกิจกรรมเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนที่มาแล้วเนี่ยจะได้มีความสุขนะและเอาพลังงานที่เป็นพลังงานบวกเอากลับไปเลยฮะ เอากลับไปส่งต่อให้กับ ทุกๆคนให้กับทีมงานให้กับครอบครัวให้กับเพื่อนๆของคุณได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นคนที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับที่นี่เป็นเหมือนเตาหลอมเนาะ นะฮะที่มีแต่พลังงานบวกมีแต่สิ่งดีๆมีแต่ความคิดนะครับที่จะของคนสำเร็จอะมารวมกันที่ที่มีความ คนประสบสำเร็จมารวมกันขนาดมากกว่าเกือบสามร้อยคนคุณคุณว่าตรงนี้พลังงานแรงดึงดูดสูงไหมครับ สูงมากครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากสำเร็จ คุณต้องพาตัวเองมาอยู่ในบรรยากาศ นะครับของคนสำเร็จแล้วคนที่จะได้ประโยชน์จากการสัมมนาครั้งนี้ครับมาแล้วนะครับ พยายามทำความรู้จักกับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น downline sideline upline ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะยิ่งคุณรู้จักกับเพื่อนๆมากเท่าไหร่ นะครับมันจะส่งผลต่อ ประสิทธิภาพในการทำธุรกิจของคุณได้อย่างแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นสองวันหนึ่งคืนที่เรามาอยู่ด้วยกันนะครับขอให้ใช้เวลาอย่างมีประโยชน์สูงสุดนะครับทำความรู้จักกับเพื่อนๆนะฮะรู้จักกับเพื่อนๆที่มาจากสปป.ลาวนะเผื่อในอนาคตคุณจะมีทีมงานขยายไปยัง ประเทศต่างๆด้วยว่าเราก็จะต้องรู้จักนะครับ เพื่อนๆที่มาร่วมสัมมนาครั้งนี้นะครับถ้าในธุรกิจข้างนอกก็รู้ว่าอะไรครับเราก็มี connection ใช่ไหมครับ จริงไหมใครที่มี connection ยิ่งมากเท่าไหร่คนนั้นยิ่งมีโอกาสแล้วก็ได้เปรียบในการทำธุรกิจนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ทำธุรกิจนะครับที่เราทำงานกับคนนะครับอย่าเก็บตัวเองอยู่แต่ในห้องเนาะ ใช่ไหมฮะอย่าเก็บตัวเองนะครับนะปิดโอกาสตัวเองเพราะฉะนั้นพยายามเปิดโอกาสตัวเองแล้วทำความรู้จักกับเพื่อนๆที่มาร่วมสัมมนาในครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดแล้ววันนี้เนี่ยเราไปเราไปกันเป็นทีมกินข้าวก็กินพร้อมกัน นะครับอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ เอ็ม ซี ได้ประกาศไปแล้วนะครับ เย็นนี้นะครับเราจัดงาน gala dinner ถ้าขาดแม้แต่คนเดียวเนาะอาหารก็ไม่ลง ดีไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมองเพื่อเรามอง downline เราทุกคนเลยนะครับนะฮะ อย่าให้เขาหลุดจากบรรยากาศนี้เด็ดขาดเลยทำไงที่เราจะพาทีมของเราไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับและแน่นอนนะวันนี้เรามีกิจกรรมนะมีของรางวัลมากมาย แล้วเดี๋ยวตอนเย็นนี้ ช่วง gala dinner ครับจะมีไฮไลท์ นะครับโอ้มีมีกิจกรรมต่างๆไฮไลท์ที่เราจะมาเตรียมให้กับผู้นำทุกท่าน นะครับได้สนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ได้เครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพเอาไปใช้ในการขับเคลื่อนธุรกิจด้วยจะได้ข้อมูลอย่างเต็มที่เลย นะครับเพราะฉะนั้นช่วง gala dinner คืนนี้ห้ามพลาดเลยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมจะเอ่ยจะไม่จะไม่เอ่ยไม่ได้เลยครับงานวันนี้นะครับที่เราจัดนะครับมาถึงวันนี้ได้สำเร็จได้แล้วก็ด้วยความร่วมมือนะครับของ ผู้นำ นะครับ หลายหลายคนเลยนะครับที่เสียสละนะฮะนะฮะที่มาร่วมมาเดินทางมาก่อนมาช่วยกันจัดงานมาช่วยกันเตรียมงานต่างๆนะครับแล้วก็คนแรกเลยที่จะไม่เอ่ยไม่ได้เลยก็คือ โค้ชลุงของเราอ่ะช่วยปรบมือโค้ชลุงของเราเลยนะเป็นโค้ชไปแล้วใช่ไหม อ่าบอสลุงนะครับซึ่งโอเคนะครับเหน็ดเหนื่อยนะครับแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็น นะฮะในบรรยากาศนะครับนี่ครับก็เป็นคนที่ตัดเตรียมนะครับเตรียมการวางแผนประสานงานจนงานเนี้ยนะครับเตรียมงานมาเป็นเดือนๆเนาะนะครับนะฮะเพื่อให้ทุกคนมาที่นี่แล้วเนี่ย มีความสุขอย่างเต็มที่นะครับเอาประสบการณ์ในการจัดงานครั้งก่อนๆนะครับเอามาเป็นบทเรียนแล้วก็มาปรับปรุงมาพัฒนา ครั้งนี้ก็คือว่าเราจะไม่ยอมให้ใครอดไม่ยอมให้ใครหิวอีกต่อไปใช่ไหมครับนะครับเราจะ ให้ทุกคนเนี่ยประเภท อิ่มกินกันจนต้องร้องขอชีวิต นะครับนะฮะนะครับแล้วก็ยังมี staff หลายท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชออนนะครับโค้ชต้นนะครับแล้วก็หลายหลายท่านเลยนะครับที่เราเห็นยืนยืนอยู่จัดงานกันมานะครับ มาร่วมกัน ช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็มีสปอนเซอร์ ของเรานะครับนะที่มาร่วมงานของเรานะหลายหลายบริษัทเลยนะครับที่มาเป็น partner ของเราไม่ว่าจะเป็นบริษัท เค เอ เอ็น นะครับเนาะซึ่งเป็น partner ที่ ทำสินค้านะครับผลิตสินค้าโรงงานผลิตสินค้านะครับพวก อุปโภคบริโภคทั้งหลายนะครับที่เรากินกันกาแฟหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ก็ได้มาร่วมงานมาเอากาแฟอร่อยๆให้เราชิมกันนะครับหรือใครจะซื้อติดมือไม้ติดมือซื้อกลับไปก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเรามี partner ก็คือบริษัทโบรกเกอร์ฟินอินชัวรันโบรกเกอร์วันนี้ก็มาร่วมงานกับเราด้วยนะครับซึ่งแน่นอน นวัตกรรม นะครับยนตกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของเรานะฮะแน่นอนมันหนีไม่ได้นะครับที่จะต้องมีอะไรครับมีประกันนะครับมีพรบ แล้ววันนี้เราก็มี partner ที่ คอนอะไรนะมีบริษัทประกันภัยที่ที่ connect ด้วยนะครับทุกบริษัทในเมืองไทยเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่จะทำให้มาให้สมาชิกภาวะพื้นของพวกเรานะได้ทำธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง นะครับแล้วก็ยังมีบริษัทฮีโร่นะครับนะซึ่งได้มอบรางวัลพิเศษนะครับมาให้กับเราก็คือจักรยาน ไฟฟ้ามาเป็นรางวัล ให้กับ สมาชิกพวกเราทุกคนด้วยนั่นเองนะครับอ่าโอเคแล้วครับก็ เดี๋ยวเราจะมีข้อมูลอีกเยอะนะครับที่เราจะที่ผมจะมาแบ่งปันโดยเฉพาะในช่วง งานกลางคืนนะครับซึ่งจะพูดตอนนี้ไม่ได้เนาะแต่